สวัสดีค่ะทุกคน อัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะแมนยูกับ Mookji กันค่ะ คือต้องบอกว่าวันนี้เรามีข่าวร้ายมาบอกทุกคนนะคะ จริงๆเราเชื่อว่าหลายคนอาจจะเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ คือแพทริค ดอร์กูได้รับบาดเจ็บนะคะที่แฮมสตริงแล้วก็ประเมินออกมาคร่าวๆเนี่ยน่าจะต้องพักยาวถึง สิบ สัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ หลังจากเกมที่เราบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลนะคะด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง ที่ เอมิเรตส์ สเตเดียมนะคะ นี่ก็เป็นข่าวร้ายที่เกิดขึ้นจากเกมนัดนี้เนาะ แพทริค ดอร์กูเนี่ยได้รับบาดเจ็บในช่วงครึ่งหลังของเกมนะคะ จากการที่เขาวิ่งไล่บอลยาวเนาะ เป็นจังหวะที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีการประทะรุนแรงอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นการบาดเจ็บจากการใช้กล้ามเนื้อมากกว่าเนาะ คือเขาไม่สามารถเล่นต่อได้ด้วยนะคะในเกมนัดนี้เนาะ ทาง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เองเนี่ยก็ยังคงประเมินอาการอย่างละเอียดอยู่นะคะ โดยไทม์ไลน์การพักฟื้นเนี่ยยังไม่ได้ถูกยืนยันแบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าจากการประเมินเบื้องต้นนะคะ ก็คือบอกว่าดอร์กูเนี่ยต้องพักถึงประมาณ สิบ สัปดาห์เลยนะคะ มันน่าเสียดายเพราะว่าจริงๆเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยเจ้าตัวก็เป็นคนทำประตูได้ด้วยนะคะ เป็นเกมเดียวกันกับที่ทำลูกประตูจากลูกฮาล์ฟวอลเล่นะคะ นอกกรอบเขตโทษ แล้วก็ช่วยให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะจ่าฝูงได้ถึงถิ่นเลยนะคะ ซึ่งพูดกันตามตรงเนาะลูกนี้เนี่ย go viral มากนะคะ เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในช่วงเวลาที่ผ่านในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา คือฟอร์มกำลังโดดเด่นมากนะคะ แล้วก็เป็นลูกสุดสวยที่เขาแชร์กัน คือบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าลูกนี้ฟลุกหรือเปล่า หรือว่าฝีมือนะคะ ส่วนตัวนะ เรามองว่าลูกเนี้ยให้เครดิตดอร์กูนะคะ เป็นฝีมือจริงๆ คือเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะมากในช่วงหลังที่ผ่านมานะคะ การเล่นของเขาเนี่ยมั่นใจมากขึ้น คือถ้าทุกคนสังเกตนะ ช่วงก่อนหน้านี้สักพักนึงอะ เวลาดอร์กูลงไปในสนามเนี่ย มันจะมีความไม่มั่นใจแสดงออกมาทางสีหน้า หน้าตา คือแววตาเห็นได้ชัดเลยว่าไม่มั่นใจนะคะ แต่พอช่วงหลังเนี่ย หลังจากทำประตูลูกแรกได้นะ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น หน้าตามันดูสดใส แววตาดูมั่นใจนะ ลูกนี้เนี่ยเราเลยมองว่าเป็นลูกที่มาจากการพัฒนาฝีมือเนาะ เป็นความมั่นใจของเจ้าตัวนะ เขาก็เลยทำได้แบบนี้ โดดเด่นมากนะคะ ลูกนี้เนี่ยแชร์กันแบบกระหน่ำเลย โซเชียลแบบสนั่นนะคะ ซึ่งพอดอกูเจ็บไปแบบนี้นะคะ ต้องพักยาวถึง สิบ สัปดาห์เนี่ย ถ้านับเป็นนัดที่ถัดๆไปที่ว่าจะหายไปกี่นัดเนี่ย ก็คือประมาณ แปด นัดนะคะ เยอะมากที่จะพลาดลงสนามไปเนาะ แล้วก็การกลับมาเนี่ยอาจจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือหลังช่วงเบรกทีมชาติเดือนมีนาคมเลยนะคะ เกมที่ถูกคาดการณ์ว่าเขาอาจจะได้กลับกลับมานะคะ ก็คือเกมที่พบกับลีดยูไนเต็ดนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ นานมากนะ คือนี่เพิ่งจะสิ้นเดือนมกราเนาะ คือหายไปเดือนกุมภามีนา แล้วก็ต้นเดือนเมษาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ กว่าจะกลับมาเจอก็คือนู่นอะ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ภายใต้การคุมทีมของไมเคิล คาริกเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าดอร์กูถูกใช้ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะคะ จากแบบเดิมที่ถูกเรียกใช้งานเป็นวิงแบ็กในยุคของอดีตเฮดโค้ชรูเบน อโมริมนะคะ ปัจจุบันเนี่ยคาริกเลือกใช้งานเขาในตำแหน่งปีกซ้ายนะคะ ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อืม ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่คาริกมาคุมทีม สอง นัดเนี่ย ตัวดอร์กูเองได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้ง สอง นัดเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกมที่แมนยูชนะด้วยเนาะ ทั้งที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ แล้วก็ที่เจอกับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลนะคะ ดอร์กูเองเนี่ยทำประตูได้ทั้ง สอง เกมเลยนะ คือฟอร์มร้อนแรงมากจริงๆนะคะ บทวิเคราะห์จากทางฝั่งผู้สื่อข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเองเนี่ยก็มองตรงกันนะคะ ว่าอาการบาดเจ็บในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดสำหรับนักเตะนะคะ เป็นช่วงขาขึ้นที่ดอกูทำผลงานได้ดีที่สุดนับตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทีมเนาะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนอกจากเกมที่เจอกับแมนซิตี้กับอาร์เซนอลแล้วนะคะ เขายังเคยยิงประตูได้ในเกมวัน Boxing Day ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกยิงนั้นเนี่ยก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในประตูสุดสวยของเดือนด้วยนะคะ คือต้องบอกว่าเกมแบบเบี้ยบ้ายรายทางเกมเล็กๆเกมน้อยๆเนี่ยดอกูแบบไม่ยิงนะ เลือกยิงแต่เกมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เกมที่แบบน่าจดจำอย่าง Boxing Day เงี้ย เจอแมนซิตี้เงี้ย เจออาร์เซนอลเงี้ย คือเกมยากเกมใหญ่ทั้งนั้นนะคะ ทำไปได้ สาม ประตูจาก หก เกมหลังสุดนะ เป็นช่วงที่เขาเนี่ยได้ ขยับบทบาทนะคะ มาช่วยเกมรุกมากขึ้น แล้วก็โชว์ฟอร์มได้แบบดีมาก จากนักเตะที่เป็นคนที่ถูกคอมเมนต์เยอะมากนะคะ ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะ ถูกด่าเยอะนะ ว่าต้องปรับอีกเยอะ ต้องปรับตัวนะคะ ก่อนหน้านี้ช่วงที่เขาเล่นไม่ดีเนาะ คือดอกูเนี่ยย้ายมาร่วมทีมกับแมนยูตั้งแต่ สอง กุมภาพันธ์เมื่อปีที่แล้วนะคะ จากเลเช่เนาะ แล้วก็ได้รับค่าตัวไป ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะคะ จนถึงตอนนี้เนี่ยลงเล่นให้สโมสรเราไป สี่สิบสี่ นัดแล้วนะคะ แล้วก็ฤดูกาลนี้เองเนี่ยเจ้าตัวก็ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป ยี่สิบสอง นัดนะคะทำไปได้ สาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์นะคะ คือต้องบอกว่าการที่เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้ทุกคนคือเราเห็นบางคนนะอาจจะรู้สึกว่าแหมทำไม พอก่อนหน้านี้ก็เห็นด่ากันแล้วทีตอนนี้มาชมนะคะ คือต้องบอกว่าเราเชื่อว่าแฟนแมนยูหลายคนเนี่ยเวลาดูนักเตะเล่นอ่ะคือดูไปตามเกมนะคะ เกมไหนเล่นดีก็ชม เล่นไม่ดีก็ด่าแน่นอนอยู่แล้วนะ ไม่เกี่ยวว่าจะชนะชนะหรือแพ้นะ ถ้าชนะแต่เล่นแย่ก็ด่า ยกตัวอย่างเช่นดาโลในนัดที่เจอกับแมนซิตี้อย่างเงี้ย คือโอเคแหละดาโลอาจจะมีจังหวะที่ช่วยช่วยซ้อนช่วยสกัดช่วยเกมรับได้ดีนะคะ แต่จังหวะที่พลาดแบบไม่น่าให้อภัยเนี่ยก็มีอยู่เยอะในเกมนั้นเนาะ อย่างแบบจ่ายจ่ายระยะใกล้ๆพลาดอย่างเงี้ย หรือแบบทำเกมบุกอยู่อะแล้วอยู่ก็จ่ายออกไปไหนไม่รู้อย่างเงี้ย มันก็น่าด่าจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราโชว์ performance ได้ไม่ดี นักเตะโชว์โชว์ผลงานได้ไม่ดีอย่างเงี้ย เราเชื่อว่าแฟนแมนยูด่าอยู่แล้วนะ แต่ถ้านักเตะคนไหนที่เฮ้ยเล่นดี หูเด็กคนนี้เล่นมีแววอะไรเงี้ย แฟนก็ชมอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะฉะนั้น แฟนแมนยูอะเราดูกันไปดูไปตามเกมนะคะ นัดไหนเล่นดีชม เล่นไม่ดีด่านะ ดอกูช่วงก่อนหน้านี้ที่เล่นไม่ดีโดนด่าไหมแน่นอนนะคะ ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีข้อดีทางด้านแบบด้านร่างกายเนาะ ถึกทน วิ่งไว เรียกฟาวได้ บังบอลดีอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันมีหน้าที่หลักที่เขาทำได้ไม่ดีอย่างเช่นแต่ก่อนเขาจะเปิดบอลไม่ค่อยตรงนะคะ อันเนี้ยก็โดนด่าอยู่แล้ว แต่พอเขาพัฒนาฝีมือขึ้น เล่นดีขึ้น ฟอร์มโดดเด่น ร้อนแรง เล่นมั่นใจแบบนัดผ่านๆมาที่เราเห็นเนี่ย ก็ได้รับคำชมไปอย่างล้นหลามนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ อันเนี้ยเป็นอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแบบ คุยให้ตรงกันเนาะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่ถ้าเล่นไม่ดีก็ด่า เล่นดีก็ชม ประมาณนี้เนาะ ซึ่งฟอร์มช่วงหลังนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยเรียกความมั่นใจตัวเองกลับมาได้เยอะขึ้นมากๆ ชัดเจนอย่างที่เราบอกไปว่าสีหน้าอาการมันออกนะคะ พอดอกูหายไปแบบนี้นะคะ คำถามที่สำคัญที่เกิดขึ้นก็คือแล้วใครล่ะที่จะมาเล่นแทนตำแหน่งปีกซ้ายนะคะ ตัวเลือกที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือมาทิอุส คุนญ่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ตัวไมเคิลคาริกเองเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าคุนญ่าเนี่ยรู้สึกผิดหวังจากการที่ถูก drop ในเกมที่เจอกับแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลนะคะ คือถ้าพูดกันตามตรงนะทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นด้วยไหมนะคะ แบบคอมเมนต์ได้นะถ้าเห็นต่าง คือเรามองว่าคุณย่าเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนที่มีความสร้างสรรค์นะคะในเกมรุกนะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ เป็นเป็นนักเตะที่เก็บบอลได้ดีนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าอ่าถ้าเกมไหนที่เราต้องการนักเตะที่เล่นหน้าได้ด้วย แล้วก็มาช่วยเกมรับได้หน่อยอ่ะ คุณย่าเนี่ยอาจจะทำบทบาทเกมรับได้ไม่เท่ากับดอกูนะคะ คือต้องยอมรับว่าดอกูเนี่ยช่วยเกมรับได้ดีพอสมควรเลยนะคะ เวลาที่เขาเข้าสกัดบอลบังบอลอะไรเงี้ยมันช่วยได้เยอะนะคะ มันก็เลยไม่แปลกที่ดอกูเนี่ยจะถูกเลือกโดยคาริกก่อนคุณย่านะคะ แต่ว่าพอดอกูเจ็บไปแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าภาระเกมรับเนี่ยก็จะต้องหนักขึ้นอยู่แล้วนะคะ ทางฝั่งซ้ายเนาะ รวมไปถึงตัวมิดฟิลด์เองนะคะ อย่างคาเซมิโร่กับคอบบี้ไมนูด้วยนะ น่าจะงานหนักขึ้นแน่นอน นอกจากตัว คุณย่าเองเนี่ยทางเลือกอื่นๆก็ยังมีอยู่นะคะ อย่างตัวเมสันเมาส์นะคะ คือเมาส์เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่มีความเข้าใจเกมนะคะ แล้วก็ช่วยให้ทีมเนี่ยรักษาสมดุลได้ดีนะ แต่ว่าจนถึงตอนนี้นะคะ ภายใต้ยุคของคาริกเนี่ย เมาส์ก็เพิ่งจะได้ลงสนามไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ จากการเป็นตัวสำรองช่วงท้ายเกมเนาะ ซึ่งก็คือแต่ว่าคาริกก็เพิ่งคุมมาสองนัดอะทุกคน แล้วก็เมาส์ก็ได้ลงไปนิดนึงช่วงท้ายเกมครั้งหนึ่งนะคะ สถานการณ์โดยรวมของทีมเราตอนนี้นะคะ คือถ้านับรวมอาการบาดเจ็บของดอกูเนี่ยเข้าไปรวมกันกับ list ผู้บาดเจ็บที่ยังเหลืออยู่นะคะ อย่างมาตาเดลิกเนี่ยที่พลาดสนามมาแล้ว พลาดการลงสนามมาแล้ว สิบเอ็ด นัดนะคะ จากการบาดเจ็บที่หลังตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ คือเจ็บนานมากเจ็บหลังเนี่ยไม่รู้ว่าเจ็บอะไรนักหนาเดลิกเนี่ยหายไปนานมาก สิบเอ็ด เกมนะคะ แล้วก็ดอกูก็ตามไปนะ เจ็บพักอีก สิบ วีคเนาะ สิบ สัปดาห์ ก็ในฐานะแฟนแมนยูนะคะ ตอนนี้ก็คือภาวนาขออย่ามีใครเจ็บเพิ่มนะคะ นอกจากดอกูกับเดอลิกแล้วนะคะ คือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์แมนยูตอนนี้เนาะก็เราอยู่อันดับ สี่ ของตารางนะคะ แล้วก็ถ้าพูดกันตามตรงนะคะ ดูจากฟอร์ม สอง นัดที่คาริกมาคุมแล้วเนี่ย คือเริ่มจะมองเห็นโอกาสแล้วนะคะ ที่จะได้ลุ้นไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเนาะ คือทีมตอนตอนนี้คือเล่นกันแบบว่าใช้รูปแบบที่เรียบง่ายนะคะ นักเตะหลายๆคนเนี่ยเข้าใจบทบาทของตัวเองมากขึ้นนะ แล้วก็โดยเฉพาะบรูโน่ เฟอร์นันด์เนี่ยคือแสดงให้เห็นเลยว่าพอได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดนะ เขาโชว์ฟอร์มได้แบบเป็นธรรมชาติมากนะคะ เล่นดีกันมาก เราเห็นภาพรวมทั้งทีมเนี่ยกำลังดีแบบนี้นะคะ ภาวนาขออย่าให้มีใครเจ็บเพิ่มนะคะ ขอให้รักษาโมเมนตัมแบบนี้ต่อไปได้เนาะ ภายใต้การคุมทีมของไมเคิล คาริกเราเชื่อว่าถ้านักเตะไม่เจ็บเพิ่มนะคะ มีตัวเลือกให้ใช้ได้เปลี่ยนตัวได้ทำแผนแบบนี้นะ เราเชื่อว่าพื้นที่ลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ บทสรุปของแพทริก ดอร์กูเนาะก็ต้องยอมรับว่าน่าเสียดายจริงๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่น่าเจ็บปวดของเจ้าตัวเนาะ อาการบาดเจ็บดันมาเกิดขึ้นในช่วงที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงที่สุดนะ นับตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนาะ ทางสโมสรเองเนี่ยก็แน่นอนค่ะ นี่คือการสูญเสียผู้เล่นที่สร้าง Impact ให้กับทีมได้เนาะ แล้วก็ถ้ามองในมุมของไมเคิล คาริกเองนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในบททดสอบนะคะ ที่ว่าถ้ามีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บไปแล้วเนี่ย เขาจะยังสามารถพาทีมเดินหน้าต่อไปได้ไหมนะ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันเนาะ เพราะว่าพูดตามตรงฤดูกาลนี้เนี่ยมันก็ยังออกได้หมดนะคะ จะออกหัวออกก้อยยังไม่รู้ เพราะว่าแต้มเนี่ยมันใกล้กันเหลือเกินนะคะ แต่ละทีม คือถ้าเราพลาดสักนัดสองนัดเนี่ย คนอื่นพร้อมแซงแล้วนะคะ นี่ก็ต้องมารอดูกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงอะคะ การขาดหายไปของแพทริก ดอร์กูนะคะ ในระหว่างที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บเนาะ คาริกเขาจะเลือกใช้ใครลงไปแทนนะคะ จะเป็นมาทิอุส คุนญ่าไหม หรือจะปรับเปลี่ยนการเล่นเป็นสไตล์แบบไหนนะคะ คอมเมนต์คุยกันหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับการอัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย